ส่วนกระแสฟุตบอลโลกนะคะก็ทำให้อุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มไทยได้รับอานิสงส์ค่ะเพราะว่าไทยเป็นผู้ผลิตให้ถึง 10 ทีมด้วยกันคาดว่าการส่งออกในปีนี้จะเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.66 ค่ะ นางอัชกาศรีบุญเรืองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมั่นใจค่ะว่าปีนี้ไทยจะมียอดส่งออกสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มรวม 7,584 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.66 และตั้งเป้าให้ไทยเป็นศูนย์กลางการค้าแฟชั่นในอาเซียนสำหรับผลิตภัณฑ์ชุดกีฬาก็มีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องส่วนหนึ่งเป็นผลจากการนิยมออกกำลังกายและกระแสฟุตบอลโลกซึ่งผู้ประกอบการไทยเป็นผู้ผลิตชุดให้กับ 10 ชาติด้วยกันนะคะนายวัลลภ วิตนากรรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกล่าวค่ะว่าการส่งออกไปยังสหรัฐและยุโรปยังดีต่อเนื่องแม้ว่าสหรัฐปรับลดระดับสถานการณ์การค้ามนุษย์ในไทยลงแต่จะไม่ส่งผลต่อการค้าของภาคเอกชนกับเอกชนค่ะ